สวัสดีค่ะ จูนจูนพัชชา พูนพิริยะค่ะ สวัสดีค่ะ จูนจูนพัชชา พูนพิริยะค่ะ วันนี้จูนกลับมาอัด New Year New You ซีซั่น2ค่ะ เพราะปีที่ผ่านมาจูนก็ได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งแรก ทำธุรกิจครั้งแรกนะคะ จูนก็เลยคิดว่าจะมาพูดถึงการทำอะไรครั้งแรก เพราะว่าการทำอะไรครั้งแรกเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะถ้ามีครั้งแรกแล้วก็ต้องมีครั้งต่อๆไปตามมาแน่นอน และครั้งต่อๆไปก็จะง่ายขึ้น แล้วก็พาเราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้แน่นอนค่ะ จูนเลยตั้งใจจะให้ Podcast New Year New You My First Time เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางให้กับทุกคนนะคะ ที่ Set New Year Resolution ของตัวเองในปี 2021 ไว้ค่ะ ให้ร่วมกันลงมือทำอะไรเป็นครั้งแรกไปพร้อมๆกับจูนค่ะ ติดตาม New Year New You My First Time ได้ทุกวันตลอดเดือนมกราคมปี 2021 ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube Channel ของ The Standard Podcast เลย แล้วเดี๋ยวทุกรายการของ Podcast จะย้ายไปอยู่ใน Channel นี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ
สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ